คุณขยับมานี่
แสบตามาก
ได้ไหม ฮะ แสบตา ได้ไหมโอ้เรา ฮะ เออยิ้มแย้มแจ่มใสคือแค่นี้ อ่ะมาครับ
ค่ะงั้นเอาเรื่องวันเกิดน้องเลยดีกว่า เพิ่งผ่านวันเกิดน้องมา เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
วันเกิด
โอเคค่ะ ราบรื่นดี
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
สิบเก้า ปีค่ะ
อ่ามีอะไรพิเศษบ้างสำหรับวัยสิบเก้าขวบ
ก็ ก็ในระยะสองปีก็ได้เทิงบ้านเทิงรถค่ะ
อันนี้มันเป็นความภูมิใจรู้สึกภูมิใจกับตัวเองไหมว่าอายุแค่นี้เองแต่เราสามารถแบบ สร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้ขนาดนี้ค่ะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่น้อยน้อยหนูก็ฝันว่าหนูอยากมีบ้านมีรถแล้วก็มีที่จั่งซี้แหมค่ะ แล้ว แล้วทุกมื้อนี้อะหนู หนูภูมิใจในตัวเจ้าของ เพราะว่าหนูเฮ็ดมาได้ภายในระยะสองปีหนูได้ทั้งบ้านทั้งรถ
อันนี้เกินฝัน เกินฝัน
เกินค่ะ เกิน เกินฝันหนูมาก
ก็ดีใจนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเกื้อกูลหนุนค้ำกันนะครับพ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่แล้วก็นางก็สู้งาน นะครับกดตารับขับตาร้อนน้ำพอนะครับเพราะว่าคือมันกว่ากว่าพวกเราจะมาถึงวันนี้ได้มันมัน มันเป็นอะไรของชีวิตที่ที่สู้กันมามากผ่านดราม่ามาหลายๆเรื่อง ผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านน้ำตามาหลายน้ำตาจนมาถึงทุกวันนี้จนได้ทำหนังเรื่องคายอ้อโอ้โหเป็นอะไรที่นะครับพวกเราสู้มาต้องขอบคุณทุกๆพลังที่โอบอุ้มเรา นะครับโอบอุ้มพ่อลูกทำให้มาถึงทุกวันนี้ครับ
เป้าหมายเราโตขึ้นด้วยไหมคะพอความสำเร็จเรามันแบบเพิ่มขึ้นเยอะทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
โตขึ้นเรื่อยๆแหละครับมันก็เป็นไปตามอัตโนมัติเลย
อ่า วางไว้ step ต่อไปหลังจากนี้เรามองว่ายังไงดีคะ
ไม่รู้เลยครับเพราะว่าคือเราว่าทำหนังมันก็คือสุดๆแล้วศิลปะชั้นสูงแล้วต่อไปก็คือแต่ว่าเราก็มีสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็คือวงวงหมอลำเวทีหมอลำที่เราต้องทำงานทุกวันหรืออยู่กับสร้างความสุขให้แฟนๆ ทุกวันตรงนั้นครับ
การไปอันนี้ยัง การแล้วการหน้าจะเป็นยังไง
ปิดฤดูกาลแล้วครับสำหรับ สาวน้อยเพชรแพรแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จบลงอย่างสวยงาม
ค่ะ
แล้วก็ฤดูกาลใหม่ ยี่สิบ กันยายนเปิดฤดูกาล ยี่สิบ กันยายนนะครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง หก กันยายนเปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เรา ปรับปรุงใหม่ ทุกระบบนะครับท่านจะเห็นสิ่งแปลกใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมแน่นอนทั้งการแสดงไม่ว่าจะเป็นโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ฉากแสงสีเสียงใหม่ครับ ทุกปีแหละครับเพิ่มเติมใหม่ทุกปีอยู่แล้วนะครับมีแต่พัฒนาไปข้างหน้าไปข้างหน้า
หลายคนบอกว่า
การลงทุนแต่ละปีนี่มันใช้งบประมาณเยอะไหมคะ
โอ้หลายสิบล้านครับแต่ละปีแล้วก็อย่างทำหนังคายอ้อนี่ก็เท่ากับทำวงหมอลำได้อีกหนึ่งวงเลยนะ นะครับยี่สิบห้าล้านบาทในการสร้างหนังคายอ้อตรงนี้
หลายคนถามไหมคะว่าโอ้โหเราทำหมอลำทำได้ดีทำไมถึงมาลงทุนทำหนังขนาดนี้
มีครับมีบางคนก็บอกกลัวเจ๊งบอกกลัวเจ๊งหรือเปล่าเจ๊งแน่ๆเลยไปต่อไม่ได้แน่ขาดทุนแน่ๆอย่างเงี้ยเห็นเห็นเห็นเราลงทุนแล้วแต่ไม่เป็นไรจะขาดทุนหรือจะอะไรก็ช่างเราได้ทำแล้ว เราได้ทำในสิ่งที่เราวาดฝันสิ่งที่เราต้องการทำและเราก็ทำเต็มที่แล้วครับ
เรากล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะเสี่ยงดูใช่ไหม บอส
มันก็ทุกการทุกการลงทุนมันก็มีการเสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าเราได้เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมหรือเราได้ทำในสิ่งที่เราเชิดชูครูบาอาจารย์ไงและเราก็เชื่อว่าวันหน้า ครูบาอาจารย์คงจะ เป็นบารมีให้เราผลักดันให้คายอ้อสำเร็จ
เพราะเราก็มั่นใจลึกๆด้วยนะคะว่าไม่เจ๊งแน่นอน
มั่นใจครับมั่นใจในในในบทเพราะว่าคือตั้งแต่ผมที่จะมาทำหนังนี้ผมคิดว่าคือ ผมได้ยินคำนี้แหละที่ผมขีดเส้นใต้ไปเลยก็คือหนังไทยตายเพราะบท ผมก็เลยต้องปักอยู่ในหัวใจตลอดว่าคือบทต้องดีไงบทบทหนังก็ต้องดีแล้วก็หน้าหนังก็คือหน้าตาของศิลปินที่จะมาร่วมแสดง ครับ
หรือเป็นเพราะว่าทางเรามีเงินเยอะอยู่แล้วในบัญชีเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเรา
ไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวครับผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นขนาดผมต้องเอาเพื่อนของผมเสียเล่เสียหมูหยองเสียนนท์พ่อเอกแม่หน่อยมาลงทุนร่วมกัน ขอพลังจากเพื่อนๆที่จะมาสร้างงานชิ้นนี้ครับ
แต่ว่าเรามีหลาย
หลายคนครับ
ค่ะก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะย้อนกลับไปเรื่องวันเกิดน้องนิดนึง พอสิบเก้าแล้ว
เห็นน้องเป็นสาวแล้วบอสโจรู้สึกเป็นห่วงหรือว่าห่วงอะไรห่วงลูกสาวคนนี้อยู่ไหม
ห่วงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เป็นห่วงอยู่ครับเป็นห่วงแต่ว่าคือ ก็เวลาไปงานไปก็ก็มีแม่แท้ๆที่ดูแลอยู่ใกล้ชิดน้องอยู่แล้วเราก็เป็นหูเป็นตา นะครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นสร้างเต้านาให้ลูกให้เรื่องว่าเออพ่อเป็นคนแบบงานต่างๆไงครับแล้วลูกอ่ะยางน้ำกลนไปน้ำกันแล้วก็ลูกก็หน้าเวทีบางครั้งพ่อไม่ได้ทำงานพ่อไม่ได้ไปพ่อติดธุระอุ๋งอิ๋งก็ แสดงบนเวที นะครับ
มีมีเรื่องอะไรที่เราแบบขอเขาก่อนไหมแบบเอออย่าเพิ่งทำเลยตอนนี้วัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเรื่องแฟนนั่นแหละเรื่องผู้บ่าวนั่นแหละ ยังไม่ได้เรื่องผู้บ่าวเพราะว่าคือเพิ่งสิบเก้าปีแล้วตอนนี้คือวัยวัยกำลังสร้าง สร้างตัวตนสร้างงานสร้างเงินเพราะว่า กว่าจะมาถึงทุกวันนี้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วคนที่อยากเป็นเหมือนหนูอ่ะมันมีหลายสิบล้านคนหลายยี่สิบล้านคนแต่เขายังเป็นไม่ได้เขายังทำไม่ได้เขายังมาไม่ถึงนี้ฉะนั้นหนูมาถึงนี้หนูต้อง รักษาให้ได้
แล้วอายุกี่ปีดีคะบอส
ถึงจะให้มีแฟนได้
อันนั้นก็แล้วแต่โชคชะตาเนาะ
สิบเก้าได้เลย
แล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่โชคชะตา
ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นกฎห้ามเลยไหมคะหรือว่าแค่ขอความร่วมมือมือหรืออะไรยังไง
ผมกับพ่อแม่น้องจริงๆอ่ะก็คือคุยกันอยู่ตลอดก็คือ คือเขาเพิ่งสิบเก้าเองอ่ะแล้วอยู่ในก็เพิ่งดังมาปีสองปีอย่างนี้ก็ขอให้บริหารความดังให้ลูกคือให้ลูกได้ดังนานๆกินนานๆ ครับไม่ใช่เอะอะตกใจดังฟุบดังแล้วก็หายไปเลยไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
แล้วแล้วบอสมองว่าน่าจะประมาณอายุเท่าไหร่ดีถึงแบบอ่ะเหมาะที่จะมีแฟนนะดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อันนี้หนูยังไม่คิดค่ะ ต้อง ต้องถามพ่อกับแม่ก่อน
อ๋อโอเคใช่ไหมอ่ะ
ต้องถามซะก่อนต้อง ต้องคุยกันก่อนค่ะ
แสดงว่าเราเข้าใจเรื่องนี้เรื่องที่บอสเป็นห่วง
แม่นค่ะ เข้าใจ
เรื่องแฟนว่าแบบไม่ต้องรีบ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันเป็นลายลักษณ์อักษรไหมคะ
ไม่ครับไม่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 ถึงไม่ถึงขนาดนั้น
แบบในใจโอเค
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
แล้วตัวอุ๋งอิ๋งเองอะคะทำงานหนักทำงานหนักอย่างเงี้ย
มีการผ่อนคลาย
ผ่อนคลายยังไงบ้าง
ก็ ส่วนมากหนูลุยงานอย่างเดียวค่ะ ถ้า ถ้าผ่อนคลายก็ส่วนมากสิขึ้นรถตู้แล้วก็นอนพักผ่อนแค่นี้
การนอนคือการผ่อนคลายอยู่แล้ว
แม่นค่ะ <chuckles> ที่สุดเลยค่ะการนอน
อ๋อแสดงว่าเราก็
<chuckles>
อ๋อ การพักผ่อนคือการนอนเท่านั้น
แม่นค่ะ เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำค่ะ เพราะว่า
ศูนย์หน้าศูนย์หน้า
มีความรู้สึกอยากไปเที่ยวอยากไปหยุดอยากอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ในชีวิตวัยรุ่น
ไปดูหนังไปอย่างเงี้ยตามภาษาวัยรุ่นมีบ้างไหม
ไม่มีค่ะ หนูว่าหนูชินในการทำงานแล้ว มันชินในการเฮ็ดงานแล้วก็เลยบ่อยากไปมั้งคะ
ผมว่าคือ ใจเขาก็ก็ก็อยากมี moment นี้อยู่แต่ว่าด้วยด้วยมันเป็นวิถีผมจะพูดให้กับลูกตลอดว่านี่คือวิถีคนดังไงลูกวิถีคนดังมันก็ต้องประมาณนี้ไง ครับ
เนาะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขออินเสิร์ตนิดนึงค่ะคนที่
ค่ะ
หน่อยนะจ๊ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
อย่าดูด้านนี้ด้วยนะคะด้านนี้นะคะ
ฝั่งซ้ายมือด้วยค่ะบอสค่ะบอสเอกต้องนี้นะ
นี่นะครับก็นี่นะครับ
ครับผู้หญิงหนูขยับมาใกล้ๆบอสอีกที ตรงนี้นะคะบอสค่ะ
ค่ะขอกล้องนี้ค่ะยังไม่ได้เลย นะคะอีกนิดนึงค่ะอีกตั้งครึ่งปียังไม่ได้เลย
ต้องนี้นะเองเอง ต้องต้องค่ะบอสต้องต้องพี่หน่อย
ตาลายเบิดแล้ว